MamBob Let's go ผู้ชมยืนหน้าร้านกาแฟนะเป็นชั่วโมงนะ ผมนับ2 คันเจ้าของคิดอะไรทำไมมันจะเปิดร้านกาแฟตรงกลางทุ่งนาเลยเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับเจ้าของดีกว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เมื่อกี้นี้บิ๊กกับบิวผมยืนด้านหน้านะเป็นชั่วโมงเลยนะคันผ่านประมาณ 2-3 คันเองอันนี้ร้านกาแฟใช่ป่ะ
ใช่ฮะใช่ฮะ
จะขายกาแฟให้ใครอ่ะ
ก็ขายให้นักท่องเที่ยวครับร้านที่นี่เป็นสาขา2ของ The Goose ครับผมปกติมีร้านที่อุบลแล้วตอนนี้ก็คือมาทำที่นี่ตรงนี้คือเป็นที่ของตัวเองอยู่แล้วน้องก็อยู่ที่นี่ดูแลฟาร์มก็เลยมาทำเป็น
ครับ
The Goose Farm Cafe
ครับ
น้องก็ดูแลฟาร์มที่นี่ครับ
นี่ถามเปิดมากี่เดือนหรือกี่วันหรือกี่ปีแล้ว
ปีกว่าครับจะเข้าปีครึ่งครับ
ปีครึ่งโอ้ย เขาบอกถ้าร้านอยู่ในปีกว่ามันจะรอด
เออ
อันนี้รอดได้ปะ
รอดแล้วครับรอดรอด
รอ ดปกติดริปเราจะเห็นดริป ทั่วไปอันนี้ดริปแบบอีสานล้วนเลยอ่ะใช่ไหมเขาเรียก
ใช่อันนี้เป็นแบบ
อะไรเขาเรียกอะไรนะนี่
local drip อันนี้ปกติเป็นหวดใช่ฮะเป็นหวด
ปกติใส่ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวแล้วก็นึ่ง
ข้างในเป็นดินเผา
ข้างในเป็นใช่ครับเป็นเซรามิกเป็นดินเผาใช่ฮะ
มีฟิลเตอร์กรองอีกทีหนึ่ง
ใช่ฮะ
โอ้ขอทางนั้นขอแก้วหนึ่งได้ไหม
ได้เลยครับ
ขอดริปแก้วหนึ่ง โอ้ดริปเสร็จแล้วเดี๋ยวขอชิมได้ป่ะ
ได้ครับผม
นุ่มบิ๊กผมเห็นอันนี้ เป็นที่แรกที่มันทำแบบนี้
ใช่ครับเป็นที่แรกครับที่เดียวในอุบลครับที่เดียวในประเทศไทยก็ได้อืม
ไม่เคยคิดจะจดลิขสิทธิ์อะไรแบบนี้เลย
โอ้อันนี้จดเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้
อันนี้คิด
ไว
ใช่ครับอันนี้ตอนทำก็คือคิดด้วยกันสองคนกับน้องรุ่นน้องมชครับชื่อน้องฟางทำด้วยกัน
ส่วนคนอื่นทำไม่ได้หรือทำได้แบบแค่ต้อง
ก็ ทำได้แต่ก็เปลี่ยนดีไซน์อาจจะทำได้แต่ว่าด้วยดีไซน์นี้มันคือลิขสิทธิ์ของเราไปแล้วฮะ
ว้าวหอม มันจะหอมเองก็จะมีอะไรเปรี้ยวโอ้เปรี้ยวนิดๆอ่ะตอนท้ายอ่ะ
อมเปรี้ยวหน่อย ว่าอ่อนใช่
MamBob Let's go